สำหรับโชคลาภของชาวราศีเมษนะครับในเดือนมกรา67เนี่ยจะเป็นอย่างไรนะครับอ้าวเรามาดูกันเนาะนะสำหรับคนที่ชอบเสี่ยงโชคเสี่ยงดวงนะครับนะเขาบอกว่าอะไรที่เกี่ยวกับนะต้นไม้นะแหมพี่คนสวยหรือเปล่านะหรือว่า นางตะเคียนได้เปล่านะครับก็ลองไปลุ้นดูนะครับเพราะว่าได้ไพ่แฮงแมนเนี่ยเห็นไหมต้นไม้นะครับก็บอกว่าถ้าคุณเองเนี่ยคิดอยากจะ ซื้อหวยรวยเบอร์เนี่ยนะเขาบอกว่าแนะนำให้ไปซื้อในวัดนะ ถือว่าดีนะครับอ่ะไปกันต่อนะครับก็บอกว่าชาวราศีเมษเนี่ยนะมีโอกาสนะได้รับโชคลาภเนี่ยประมาณนึงนะเขาบอกว่าถ้าคุณเองเนี่ยรู้จักให้เนี่ยนะคุณก็มีโอกาสที่จะนะได้รับกลับมานะครับนะได้ไพ่6เหรียญเนี่ยมันพูดถึงการให้แล้วก็ได้รับกลับมานะอาจจะลองย้อนไปดูคลิปทำบุญดูนะครับอาจจะ เห็นภาพอะไรมากยิ่งขึ้นนะครับอ่ะเป็นยังไงเขาบอกว่าคุณเองก็มีโอกาสได้รับนะเงินนะจากผู้หลักผู้ใหญ่นะครับอาจจะเป็นในเรื่องของการว่าจ้างเรื่องของการทำงานนู่นนี่นั่นนะครับมีโอกาสได้นะครับเขาบอกหรือว่าคุณเองจะตั้งเนื้อตั้งตัวได้ด้วยตัวเองเนี่ยก็เป็นไปได้นะครับเพราะว่าเขาบอกว่าถ้าคุณคิดอะไรติ้งอะไรได้เนี่ยนะในชีวิตในช่วงเดือนมกราเนี่ยนะครับนะให้ทำเลยนะครับให้เริ่มเลยนะครับมีโอกาสได้เงินได้ทองนะครับถือว่าเป็นเดือนที่ดีนะสำหรับชาวราศีเมษนะครับ